สวัสดีค่ะตอนเช้าวันใหม่นะคะพี่น้องที่รักทุกท่านคะเช้าวันนี้เราขอโอกาสนะคะที่จะ Happy Birthday กับคุณมารีนะคะ ท่านเป็นผู้ที่พระเจ้ารักและโปรดปรานมากมายนะคะขอคุณมารีนะคะมีความสุขมากๆและมีสันติสุขนะคะมีพระพรมากมายหลั่งไหลเข้ามาในชีวิตและครอบครัวของท่านด้วยนะคะ สำหรับเช้าวันนี้นะคะพี่น้องที่รักคะเราจะมาขอนำพระวจนะนะคะซึ่งเป็นความรักมั่นคงของพระองค์นะคะที่จะเป็นที่เล้าโลมจิตใจพี่น้องทุกท่านนะคะในพระธรรมสดุดีบทที่119ข้อ76กล่าวไว้ดังนี้คือขอความรักมั่นคงของพระองค์เป็นที่เล้าโลมข้าพระองค์ตามพระดำรัสของพระองค์ที่มีแก่ผู้รับใช้ของพระองค์ ขอความรักมั่นคงของพระองค์เป็นที่เล้าโลมข้าพระองค์ตามพระดำรัสของพระองค์ที่มีแก่ผู้รับใช้ของพระองค์ ขอบคุณพระเจ้าสำหรับเช้าวันใหม่นะคะพี่น้องที่รักทุกท่านคะ ทุกเช้าวันใหม่คือเช้าแห่งพระพรทุกเช้าวันใหม่คือความรักของพระองค์ที่หลั่งไหลเข้ามาในชีวิตของพวกเรา ความรักอันมั่นคงของพระองค์เป็นความรักที่ไม่เสื่อมคลายเป็นความรักนิจนิรันดร์ และความรักนั้นก็จะเล้าโลมจิตใจของพวกเราทุกๆคน พี่น้องที่รักคะหากพี่น้องขาดความรักหากพี่น้อง อ่อนล้าถอยกำลังนะคะให้เราเข้ามาในความรักอันมั่นคงของพระองค์เสมอ เพราะความรักนั้นเป็นความรักที่มากมายและเป็นความรักที่หลั่งไหลลงมาตลอดเวลา และตามหนังสือพระคัมภีร์บอกกับเราว่าตามพระดำรัสของพระองค์ที่มีแก่ผู้รับใช้ของพระองค์ขอบคุณพระเจ้าสำหรับพระวจนะที่มาถึงผู้รับใช้ของพระองค์ในเช้าวันใหม่เป็นความรักอันมั่นคงของพระองค์ที่จะไม่เสื่อมคลายเป็นความรักที่จะเล้าโลมจิตใจของเราเป็นความรักที่ดีและเป็นความรักที่มั่นคงมากๆขอบคุณพระเจ้าสำหรับเช้าวันใหม่นะคะพี่น้องที่รักคะเช้าวันใหม่เราจะ ระลึกถึงเสมอว่าความรักของพระองค์เป็นความรักที่มีกับชีวิตของพี่น้องทุกคนเป็นความรักที่จะทำให้เรามีสุขภาพที่ดีมีความมั่งคั่งเป็นความรักที่เราสามารถรักคนอื่นได้เป็นความรักที่เราจะยอมซึ่งกันและกันเป็นความรักที่เราจะแบ่งเบาภาระซึ่งกันและกันเป็นความรักที่เราจะอภัยซึ่งกันและกันพี่น้องที่รักคะพระเจ้าอยากจะให้จิตใจของเราอ่อนนุ่มพระเจ้าอยากจะให้จิตใจของเราอ่อนโยนพระเจ้าอยากจะให้เรากลับใจใหม่พระเจ้ารักเราเสมอนะคะใครที่รู้สึกว่าความรักนั้นเหือดแห้งไป นะคะให้เข้ามาใกล้พระองค์ให้เอาตัวเรานะคะเข้ามาในการอธิษฐานในการนมัสการซึ่งเย็นนี้ก็เช่นกันนะคะเราจะมีการนมัสการสรรเสริญพระเจ้าในเวลา 6 โมงเย็นขอพี่น้องเตรียมตัวกายใจของเรานะคะไม่ว่าท่านจะมีภารกิจใดๆก็ตามนะคะแต่จะขอให้แค่ประมาณ2ชั่วโมงตอนเย็นวันนี้นะคะที่เราจะมีนัดกับองค์พระเยซูคริสต์เจ้าเราจะอยู่ในการทรงสถิตของพระองค์เราจะอนุญาตตัวเรานะคะให้เข้ามาถึงการทรงสถิตของพระองค์เพื่อรับความรักอันมั่นคงของพระองค์ขอพระเจ้าอวยพรทุกท่านในเช้าวันใหม่นะคะพระเจ้ารักเรามากๆและพระเจ้าแสนดีกับเรามากๆพระเจ้าอวยพรทุกท่านนะคะสวัสดีค่ะ